มึงนอนทับที่ของกูทำไม สาวรุ่น ผิวขาว ผมดำ หน้าตาสะสวย เธอมีชื่อว่าก้อย เธอเป็นนักศึกษาหญิงสุดฮอตประจำมหาลัย ความสวยของเธอ จึงมีหนุ่มๆมาติดพันไม่เคยขาด เรียกได้ว่า หัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียว ก้อยอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่รวมสามชีวิต ครอบครัวของเธอใช้ชีวิตเรียบง่าย ตามแบบฉบับชาวบ้านในต่างจังหวัดทั่วไป ลักษณะบ้านของเธอ เป็นบ้านไม้สองห้องนอน คือห้องนอนของพ่อแม่และห้องนอนของก้อย ชีวิตของก้อย ก็ไม่ต่างไปจากสาววัยรุ่นคนหนึ่ง หน้าที่ของเธอก็คือเรียนหนังสือ และช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างเล็กๆน้อยๆ เธอเป็นคนเรียบร้อย นิสัยดี ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับทางบ้าน แต่ขึ้นชื่อว่าลูกสำหรับพ่อแม่แล้ว ก็มีเรื่องที่เป็นกังวลและเป็นห่วงเช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องผู้ชาย ที่แวะเวียนเข้ามาจีบเธอไม่ซ้ำหน้า แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ก้อยเป็นคนที่สนใจเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องความรัก ทำให้ชายหนุ่มหลายคน ก็ต้องผิดหวังไปตามๆกัน แต่ใครจะไปคิดว่า จะเกิดเรื่องราวสุดหลอนขึ้นกับเธอ ชนิดที่เรียกได้ว่า ก้อยไม่เคยลืมเหตุการณ์วันนั้นได้เลย เรื่องมันมีอยู่ว่า หลังจากก้อยกลับจากมหาลัย กว่าจะถึงบ้านก็หกโมงเย็นเข้าไปแล้ว ช่วงเย็นวันนั้น แม่ของเธอโทรมาหา ด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด โดยแม่บอกกับก้อยว่า คืนนี้ก้อยต้องนอนคนเดียว พอดีญาติฝ่ายแม่เพิ่งเสีย ต้องไปช่วยจัดงานศพอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะก่อนหน้านี้ เวลาพ่อกับแม่ไปทำธุระต่างจังหวัด ก้อยก็นอนคนเดียวเป็นประจำอยู่แล้ว คืนนั้น ก้อยเข้านอนประมาณเที่ยงคืน เนื่องจากพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน เธอจึงเข้านอนดึกกว่าปกติ ในจังหวะที่ก้อย กำลังหลับหลับตื่นตื่น เธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนมายืนจ้องที่ปลายเตียงของเธอ แม้ในห้อง จะปิดไฟมืดจนมองไม่เห็นอะไร แต่เธอรู้สึกได้ มันมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน เมื่อก้อยตั้งสติได้ เธอตัดสินใจเปิดไฟในห้องให้สว่างขึ้น เธอมองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย เธอจึงปิดไฟนอนต่อ เพราะถ้ายังไม่ยอมหลับตอนนี้ มีหวังพรุ่งนี้ตื่นสายแน่ๆคราวนี้เธอหลับลึกและหลับไปนานมาก แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกอีกครั้ง เพราะเธอได้ยินเสียง เหมือนมีสิ่งของตกลงพื้น มันดังขึ้นมาสองสามครั้ง เสียงมันใกล้ตัวเธอมากๆมันเหมือนกับว่า ไอเสียงวัตถุกระทบพื้นเมื่อครู่นี้ มันดังอยู่ในห้องนอนของเธออย่างแน่นอน เธอตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง และเปิดไฟหาต้นตอ ของเสียงปริศนาที่เธอได้ยิน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอสังเกตหาอยู่นาน แต่ก็ไม่เจออะไรผิดสังเกต สิ่งของในห้องทุกอย่าง มันดูปกติดี ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม ที่พื้นห้องก็ไม่เห็นจะมีอะไร เธอจึงตัดสินใจปิดไฟ และขึ้นไปบนเตียงนอนอีกครั้ง ก้อยนอนไปได้สักพักเธอก็รู้สึกตัวเกร็ง มันเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง สีหน้าและท่าทางของเธอ มันออกอาการว่ากลัวมาก มันเป็นความกลัวที่ไม่มีเหตุผล ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอขยับตัวไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่ได้ เธอพยายามฝืนลืมตาขึ้นมา ภายในห้องมืดสนิท แต่วินาทีนั้น เธอเห็นร่างผู้หญิงวัยกลางคน ลักษณะใบหน้าซีดเผือด มีผมสีขาวยาวรุงรัง ร่างผู้หญิงที่เธอเห็น เขาคนนั้นกำลังนั่งทับตัวเธออยู่ ในตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวมากๆมันรู้สึกแน่นหน้าอกไปหมด พูดอะไรไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ และเหมือนจะหายใจไม่ออก เหมือนกำลังจะขาดใจตาย เธอเองก็พยายามส่งเสียงร้อง แต่มันน่าแปลกนักมันกลับไม่มีเสียงอะไรออกมา เธอไม่มีทางเลือก ได้แต่จ้องหน้าผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้น แม้เธอจะพยายามหลับตาหนีไม่อยากเห็น แต่เธอก็หลับตาไม่ลง เธออยู่ในอาการช็อกทำอะไรไม่ถูก ในที่สุดเธอก็ได้สติกลับมา เธอพยายามท่องบทสวดมนต์ภายในใจ และมันผ่านไปสักพัก อาการแน่นหน้าอก มันก็ค่อยๆเบาบางลงไปเฉยๆเมื่อเธอหลุดพ้นจากร่างมรณะ ไอ้ร่างปริศนาไม่รู้ใคร เธอรีบไปเปิดไฟทันที ในคืนนั้นเธอไม่กล้าหลับตาอีกเลย เธอยอมอดนอนจนถึงเช้า และในช่วงสายของวันนั้น พ่อกับแม่ของเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็รีบเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ให้กับพ่อและแม่ของเธอฟังทันที
พ่อในห้องหนูมีอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยพ่อ นอนระแวงทั้งคืน
เมื่อพ่อกับแม่ได้ยินคำพูดของลูกสาว ดูทั้งคู่จะตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ผู้เป็นพ่อ จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ลูกสาวฟังว่า ก็เมื่อวานนี่แหละตอนที่ก้อยไม่อยู่ มีญาติของแม่เองถูกรถชน อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ ไอ้ตอนแรกก็ดูเหมือนไม่เป็นอะไรมากพ่อกับแม่ก็เลยพามานอนพัก ก็นอนพักที่เตียงของเองห้องนอนของเองนั่นแหละก้อย แต่อยู่ดีๆญาติของแม่เองคนนี้ ก็อาการหนักขึ้นจนหมดสติไป ไอ้พ่อก็ไม่รู้จะทำไงดีวะก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับไป ว่าแต่น่าเสียดาย ไม่ทันการเสียแล้ว พอรถโรงพยาบาลมารับตัวไอ้พวกเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าญาติแม่เองไม่หายใจแล้ว เขาตายบนเตียงนอนของก้อยนั่นแหละ ตายก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง ไอ้ข้ากับแม่เองก็กลัวว่าเองจะกลัว ก็เลยไม่บอกเองเรื่องนี้ คำตอบที่ก้อยเพิ่งได้ยิน มันทำเอาเธอขนลุกไปทั้งตัวอีกรอบ ในสมองของเธอ มันเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ทั้งที่จริงๆแล้ว เธอไม่เคยเจอญาติฝ่ายแม่คนนี้ด้วยซ้ำ เรื่องราวที่ก้อย เพิ่งประสบพบเจอมาเมื่อคืนนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อกันว่าเป็นการนอนทับที่คนตาย ทำให้ถูกวิญญาณผีอำซึ่งไอ้คำว่าผีอำ ในทางไสยศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากวิญญาณที่มาหลอกหลอน หรืออาจมีพลังงานบางอย่างที่สิงสู่อยู่ในห้อง ต้องการบอกอะไรบางอย่าง ผู้ที่ตกอยู่ในอาการผีอำ จะรู้สึกเหมือนร่างกายเป็นอัมพาตทั้งตัวแบบเฉียบพลัน รู้สึกหมดแรง ไม่สามารถขยับแขนขาได้ พูดไม่ได้ รวมไปถึงมีอาการหายใจลำบาก รู้สึกเหมือนมีคนมาทับร่างเอาไว้ ซึ่งมักจะเป็นในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่น บางคนอาจฝันร้าย เห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงปริศนา โดยอาการเหล่านี้ จะมาแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่ละครั้งที่เป็นจะกินเวลาไม่นาน แต่เมื่อตื่นจากอาการผีอำได้ จะเกิดอาการตื่นกลัวจนตัวสั่น เหงื่อออกมาก รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งฟื้นจากความตาย ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับก้อย ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอก็ว่าได้ เธอเองก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เธอประสบพบเจอเมื่อคืนนี้ วิญญาณของคนตายต้องการสื่อสารอะไรกับเธอ เรื่องที่เกิดขึ้น เธอรู้สึกโกรธพ่อกับแม่อยู่ไม่น้อย ที่ไม่ยอมเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดตั้งแต่แรก มันแน่นอนว่าถ้าเธอรู้เรื่องตั้งแต่ทีแรก ไม่มีทางที่ก้อยจะนอนที่บ้านคนเดียวเด็ดขาด โดยเฉพาะต้องนอนบนเตียงที่เพิ่งมีคนตายหมาดๆ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก้อยไม่กล้านอนคนเดียวที่บ้านหลังนี้อีกเลย เธอตัดสินใจขอพ่อกับแม่ไปเช่าหอพักข้างนอก นอนกับเพื่อนๆ มันเพื่อความสบายใจของเธอเอง มึงนอนทับที่ของกูทำไม
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ